กาสนิดนึงครับ
เอาที่มีไมค์ก่อนก็ได้เดี๋ยวตรงนั้นคอย
สัทธานุสารีกับธรรมานุสารีศีลต้องบริบูรณ์ไหมครับ
สัทธานุสารีธรรมานุสารีศีลต้องบริบูรณ์ไหม <coughs> อยู่ที่มรรควิธีที่ใช้ การเข้าถึง เส้นทางนี้มันเข้าถึงมาได้โดยรอบ มรรคแปดจะเริ่มที่ปัญญาก่อน ตามด้วยศีลตามด้วยสมาธิ ในเสขสูตร จะเริ่มศีลก่อน ศีล สมาธิและปัญญา ในการตรัส โดยย่อของมรรคแปด ตรัสว่าสมถวิปัสสนา เอาสมาธิมาก่อน แล้วตามด้วยปัญญา นะ ดังนั้นอยู่ที่ มรรควิธีที่คนคนนั้นใช้ นะ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยมาเจอ สมมติโยมศูนย์มาเลยในศาสนาพุทธ โยมเข้ามาวัดปุ๊บเขาจับโยมนั่งสมาธิให้โยมนั่งสมาธิเลย โยมจะเจอเรื่องสมาธิก่อน โยมอาจจะไม่รู้จักเลยเรื่องศีลเป็นยังไง แต่โยมจะรู้วิธีเจริญอานาปานสติ แล้วก็การเห็นเกิดดับ ขณะที่ทำสองอันนี้ไปเรื่อยๆ เราก็ทำไปทำไป เวลาเราทำสมาธิเนี่ย ศีลมันบริบูรณ์ในตัวของมันอยู่แล้ว เพราะขณะที่นั่ง1 ชั่วโมง กายไม่ได้ทำผิดวาจาไม่ได้ทำผิด แต่ใจยังผิดอยู่เหลือใจอย่างเดียว ดังนั้นศีลมาบริบูรณ์ ขณะที่ทำสมาธิถ้า24 ชั่วโมงโยมทำสมาธิ23 ชั่วโมง ศีลโยมบริบูรณ์23 ชั่วโมงเลยเห็นไหม ดังนั้นเวลาคนเข้าเจาะเข้ามาทางสมาธิก่อน ก็ไม่ต้องคำนึงเรื่องศีลละ เขาก็เล่นเน้นสมาธิบ่อยๆทำทั้งวันฤาษีโยคีก็นั่งสมาธิทั้งวันนะเจอเขาเป็นนั่งเจอเป็นนั่ง ศีลบริบูรณ์โดยอัตโนมัติเลย ขณะที่นั่งสมาธิเจริญปัญญาเห็นเกิดดับ เข้าใจทำปล่อยวางหลุดพ้น ยังไม่เริ่มศีลห้าเลย แต่ศีลห้าอยู่ในนั้นแล้ว อยู่ในนั้นแล้ว แล้วปัญญินทรีย์มาพอดีเข้าใจ เรื่องจิตมโนวิญญาณไม่ใช่ตัวเราของเราปล่อยวางหลุดพ้น ไปแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้ว แต่โดยเสขสูตร โสดาบัน จะเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ ถ้าเริ่มจากศีลก่อนศีลต้องบริบูรณ์ สมาธิพอประมาณ ปัญญาพอประมาณ แต่ถ้าเริ่มจากสมาธิก่อน สมาธิโยมต้องได้ค่อนข้างดี เพราะถ้าสมาธิ ได้ดี ชอบใจพอใจน้อมใจนะอยู่จนคุ้นเคยไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ แล้วแค่ได้สดับแค่นั้นเองปรินิพพานภพหน้า เห็นเกิดดับปรินิพพานได้เลยเป็นอรหันต์ได้เลย นะ เนี่ย มันน้ำหนักไม่เท่ากัน นะ แต่นั้นถ้าเราได้สมาธิได้ปัญญาหรือปัญญินทรีย์เนี่ยตัวเดียวเนี่ย ดึงอินทรีย์อื่นมาได้หมดเลย นะ ปัญญินทรีย์แรงสุด เหมือนเป็นสัมมาทิฏฐิอะ มรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิองค์นำหน้าเลย ถ้าเข้าใจอริยสัจสี่ หลุดพ้นได้เลย นะอย่างเงี้ย